ผมขอให้กำลังใจ คุณศรีสุวรรณครับ และผมก็ ขอประณาม บุคคลคนนี้ ซึ่งอาจจะเป็นคนเดียวที่เคยแอบมาทำร้ายผม บุกเข้ามาที่ทำงานที่ทำเนียบ และคิด จะทำร้ายผม และผมก็สามารถป้องกันตัวได้ในขณะนั้น ผมได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ที่สน.ดุสิต เพื่อให้ดำเนินคดีกับบุคคลคนนี้ ที่จะมาทำร้ายร่างกายผมและ บุกรุกเข้ามาในสถานที่ราชการ ในขณะเดียวกันการที่ ไปทำร้ายคุณศรีสุวรรณ จรรยาในครั้งนี้ ผมถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เถื่อน ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง และชอบแสดงโชว์ออฟ ต่อหน้า สื่อมวลชน และพฤติกรรมของคนคนนี้ ก็จะเอาไปไลฟ์สด เอาไปโฆษณา show off ตัวเองใน ไลฟ์สดของตัวเองว่าได้เข้ามาทำร้ายแรมโบ้ได้เข้ามาชกแรมโบ้ไปขี้โมโอ้อวดขี้โมโอ้อวดในรายการในไลฟ์สดของตัวเอง และคราวนี้ก็พฤติกรรม ก็คงไม่ต่าง กันก็คือ ได้มาทำร้ายคุณศรีสุวรรณ นี่หรือนักประชาธิปไตยเรียกร้องประชาธิปไตยอะไรกันเนี่ย อ้างว่าเป็น อดีตคนเสื้อแดง เรียกร้องประชาธิปไตยแต่ใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย พฤติกรรมของคนคนนี้เนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนสังคม ได้ตรวจสอบและได้ประณามพฤติกรรมการกระทำของบุคคลคนนี้ ซึ่งแอบอ้างว่าเป็นคนเสื้อแดงรักประชาธิปไตยแต่พฤติกรรม มันไม่ใช่ลักษณะของคนที่รักประชาธิปไตยเลย ใช้อำนาจกฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย ผมให้กำลังใจคุณศรีสุวรรณครับทำหน้าที่ต่อไปในการตรวจสอบความถูกต้อง โปร่งใสให้กับบ้านกับเมือง และ เรียกร้องให้คุณศรีสุวรรณ ได้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ให้ ตำรวจเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ได้ใช้กฎหมายเพื่อเอาบุคคลลักษณะพฤติกรรม ไม่ดีเช่นนี้ ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเหมือนที่ผมได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ ที่สน.ดุสิตนะครับและก็ขณะนี้ ก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการในการ ดำเนินการทางกฎหมายเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม อย่าปล่อยให้พฤติกรรม คนไม่ดี นิสัยไม่ดีพฤติกรรมที่ ทำผิดกฎหมาย เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชน ต่อเด็กและเยาวชนเนี่ยให้มีที่ยืน ลอยนวลอยู่ในสังคมไทย ได้อีกต่อไปครับ